นี่ครับทุกคน ต้นนี้ต้นหน่อนะครับ สูงมาก อันนี้สีแดง ถ้าต้นหน่อแบบนี้ออกสีส้มๆ แดงๆ แบบนี้ครับ จะเป็นต้นไม้สังนะครับ ต้นไม้สังนะ ถ้าไม่ใช่ต้นไม้สังจะไม่ใช่สีนี้นะครับ มันจะมีสีเขียวอะไร แล้วก็สีเทาๆ นะครับ แต่ตัวนี้จะคือต้นไม้สังนะ ผมว่าน่าจะมีหนอนด้วยครับ ถ้าต้นแบบนี้นะ เดี๋ยวลองมาตัดดูครับ ดู ดู มาดูใกล้ๆ นี่ครับ มีน้ำด้วย น้ำกินได้นะ ออกหวานๆ หน่อยครับ จะออกขมนิดหน่อย น้ำกินได้ด้วยนะครับ น่าจะอยู่บนๆ หน่อย ถ้าอยู่นี่ชอบอยู่เป็นคู่นะครับ นี่ นี่ มาดูนี่ โอ้ย นี่ครับ นี่ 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 ไอ้ยา นี่ครับ ผมบอกว่าถ้าอยู่ชอบอยู่เป็นคู่นะครับ ดูครับ เป็นคู่เลย เห็นไหม นี่กำลังคุ้ยหากินอยู่ครับ เห็นไหม เห็นไหม นี่ครับ นี่ โอ้โห ได้แล้วครับ เนี่ย น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะ ผมก็แบ่งไม่ออกนะครับ ตัวไหนคือตัวผู้ตัวเมียครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งได้ไปเอง แล้วมากินหน่ออยู่ที่นี่ครับเนี่ย กำลังหากินเข้าไปอยู่ เพราะช่วงนี้หน่อมันหวานนะครับ มันหากินได้ง่ายนะครับ นี่นุ่มมาก นี่ครับ โอเคครับ ได้แล้ว ถ้ายังไงเจออะไรต่อคลิปหน้า เดี๋ยวเอามาฝากทุกคนนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย